มาแล้วแนวทางแอสมิสเตอร์บอลเลขตารางแอดแพนแพนสิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขนี้นะ คำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะสวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสุผู้สุคนค่ะที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอนลันลาซ่อมผ้าพารวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมพบกันแม่มอนก็มีแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลนะคะรับรองว่าเป็นของแท้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะเข้าเฉพาะตัววิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้มาตามกันใหม่นะคะสำหรับแนวทางเลขตารางแอดแพนแพนก็มีมาเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมและอีกหลายท่านหลายอาจารย์ที่จะนำมาแบ่งปันในคลิปนี้นะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มอนด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่แนวทางเลขชุดนี้กันก่อนนะคะท่านผู้ชมจะเป็นเลขอะไรไปไม่ได้เนาะค่ะเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิงนะคะซึ่งช่วงนี้นะคะดังมากๆเลยเนาะค่ะ ใบนี้นะคะเป็นใบ ใบที่สองนะคะเป็นเป็นใบ ยกรถตู้ให้น้องอุ๋งอิงนะคะคนแห่โฟกัสเลขทะเบียนนะคะท่านผู้ชม แปดหกห้า แปดแปดหกนะคะหกห้า แปดหก แปดแปด แปดแปดห้านะคะ หนึ่งนคแปดแปดหกห้านะคะเลขทะเบียนรถเนาะค่ะพี่น้องเนาะและค่ะตัวเล็กๆนี่เขาบอกว่าเลขมีคนเขียนให้อุ๋งอิงคือสี่เก้าหกวาซันค่ะพี่น้อง และนี่อีกชุดหนึ่งค่ะท่านผู้ชมเขาบอกว่างวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่ฮันนี่ศรีอีสานมาเข้าฝันหนูสองสองห้าสองสามมันดังเกินในฝันบอกว่างวดนี้ออกเบิ้ลห้าห้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะคะก็ออกที่ห้าห้าเนาะค่ะส่วนงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเขาบอกว่าขนลุกพี่ฮันนี่มาเข้าฝันหนูงวดที่แล้วบอกห้าห้างวดนี้มาอีกบอกว่าหนึ่งห้าห้าสามห้าเจ็ดให้กลับนำเด้อวาซ่านก็ขอให้รวยกันทั้งคณะอีกเด้อจ้าเพิ่นว่าเนาะค่ะอันนี้ก็ตามที่ได้เห็นมาเนาะค่ะก็เอามาแบ่งปันพี่น้องเนาะค่ะ และ ห้าสามสามห้า ก็มาตรงกับ เซียมซี เนาะค่ะ ที่แม่มอนได้ไปทำบุญนะคะ ท่านผู้ชมที่วัดนกนะคะ ก็ไปขอกับหลวงปู่บูเนาะค่ะ ไปขอโชคขอลาภนำเพิ่นเนาะค่ะ แม่มอนไปเฮ็ดบุญมาในวันมาฆบูชานี้นะคะ ท่านผู้ชมก็นำมาแบ่งปันนะคะ ชุดตัวเลขนะคะก็คือ ศูนย์ สาม ห้า นะคะ ศูนย์ ห้า สาม เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ คันพี่น้องมักก็ลองดึงไว้เนาะค่ะ แม่มอนก็มักอยู่ค่ะ แต่ว่าจะทันหรือเปล่านะคะ เป็นเลขดังไปเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนชุดนี้ค่ะ เป็นเลขตารางของแอดแพนแพนนะคะ เด่นที่หกนะคะ เลขในตารางมี หนึ่ง สาม หก และ สี่ ค่ะ ชุดสองตัวนะคะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หก สาม หก สี่ ค่ะ สามตัว สี่ สาม หนึ่ง และ หก สาม หนึ่ง นะคะ ต่อด้วยแนวทางของแอดประเสริฐนะคะ เลขออกวันพฤหัสเด้อครับ เก้า สี่ แปด หนึ่ง หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง หก และ ศูนย์ เจ็ด นะคะ และก็มาดูกันที่แนวทางชุดนี้ค่ะ ท่านผู้ชมออกจริงนะคะ ออกตรงนะคะ ท่านผู้ชมออกตรงมาหลายงวดเนาะค่ะ และออกตัวกลับสองงวดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมชุดนี้นะคะออกจริงๆให้ก่อนออกนะคะ งวดนี้นะคะ ชุดตัวเลขก็จะมี เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ นะคะ จับวินสองตัวคือ เจ็ด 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 เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้า และ สาม ศูนย์ นะคะ มารอลุ้นกันนะคะ ว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางเลขวัดป่านะคะงวดที่ผ่านมาให้ หนึ่งห้าสอง นะคะ ก็เข้าที่ ห้าสอง นะคะท่านผู้ชม ส่วนงวดนี้ค่ะ เป็นแนวทางเลขวัดป่าเหมือนกันนะคะ เพิ่นบอกว่างวดนี้ให้เป็น แบบว่าเป็นปริศนามานะคะ เขาบอกว่ากศนเนาะค่ะท่านผู้ชม เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ และก็ สี่หก นะคะ แนวทางชุดนี้ค่ะมาปิดท้ายกันนะคะ เป็นของแอสมิสเตอร์บอลนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ให้ ห้าสองเจ็ด ห้าสองแปด เนาะค่ะ ก็เข้าที่ ห้าสองสองห้า อยู่นะคะ สำหรับตัวตัดเกือบแตกสามตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชุดนี้ก็ตรงกับแนวทางของแอสแมงปอนะคะ ที่ ห้าสองเจ็ด นะคะ เด่น สองหก ก็เข้าตัวโต๊ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับงวดใหม่นะคะ งวดนี้ให้มาแล้วนะคะ ต้องรีบนะคะ ก่อนอั้นค่ะท่านผู้ชม รัฐบาลไทย สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก ค่ะ เก้าศูนย์หก ศูนย์ศูนย์หก เก้าหนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหก นะคะ ขีดเส้นใต้ไว้ที่ เก้าศูนย์หก และ เก้าหนึ่งหก ค่ะท่านผู้ชมสำหรับชุดสามตัวนะคะชุดสองตัวนะคะ เก้าหก ศูนย์หก หนึ่งหก ค่ะขีดเส้นใต้ที่ ศูนย์หก และ หนึ่งหก ค่ะรองที่ เก้าห้า ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ศูนย์สี่ และ หนึ่งสี่ นะคะชุดตัวเลขเด่นเลขออกกำลังกายนะคะเลขหกค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับงวดนี้ต้องรีบแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเลขที่เตรียมอั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ และเด่นเลขหกของแอสมิสเตอร์บอลนี้นะคะก็มาตรงกับแนวทางชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมซองซอยซองซอยเนาะค่ะถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับซื้อเพิ่นเนาะค่ะงวดเก่าเพิ่นบอกว่าให้เด่นที่เลขห้านะคะหลักสิบห้าก็มาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้นะคะประกาศสมาชิกที่ติดตามผมนะครับงวดนี้ให้วิ่งบนที่หกล้านเปอร์เซ็นต์นะครับลงให้วันที่ห้าเดือนสาม หกหกเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีทีแรกว่าจะไม่โพสต์แล้วนะครับสงสารคนติดตามเพิ่นว่าเนาะค่ะก็มารอลุ้นกันนะคะว่าเลขตัวเดียวเลขหกนี้จะมาหรือเปล่าสำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มอนฝากไว้ประมาณเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้ค่ะท่านผู้ชมเจอกันใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ